ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับศาสตร์นะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ตามหลัก โหราศาสตร์นะครับ แล้วก็หัตถศาสตร์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดู การพยากรณ์นะครับ หรือการทำนายนี่แหละนะครับ ที่เขาเรียกว่าในส่วนของลักษณะ นะครับ ลายมือคนที่จะมีลักษณะ นะครับ เส้นนะครับ ที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ตรีศูลนะครับ ที่ บริเวณเนินพฤหัสนะครับ เนินพฤหัสก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจ วาสนาบารมีนะครับ หรือเนินคุณธรรมนะครับ เนินพฤหัสนะครับ อยู่ใต้นะครับ นิ้วชี้เนี่ยแหละนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเนิน พฤหัสนะครับ ทีนี้ในส่วนของก่อนที่เราจะมาพยากรณ์เนี่ย จะพาทุกท่านนะครับ มาดูเส้นหลักนะครับ ในส่วนของลายมือ ของทุกคนก็จะมีเส้นหลักนะครับ เส้นหลักเส้นแรกนะครับ อยู่บริเวณ ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา ลักษณะนี้นะครับ เส้นหลักเขาเรียกว่า เส้นนะครับ ชีวิตนะครับ ตามตำรับตำราก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่วิ่ง นะครับ ลงมาในส่วนของ ล้อมรอบในส่วนของเนินนะครับ ที่เป็นเนินสุขนะครับ ลักษณะนะครับเส้นในส่วนของ ชีวิตนะครับที่ยาว มาจนถึงข้อมือนะครับ ตามตำรับตำราก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ จะเป็นบุคคลนะครับที่จะมีในเรื่องของ อายุนะครับยืนยาว ทีนี้ในส่วนของอายุนี่เช็คยังไงนะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าในส่วนของอายุนะครับ เวลาเช็คเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นนะครับ จนถึงสิ้นสุดเนี่ย ก็คืออายุนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ ปีนะครับ ทีนี้ลักษณะเส้นนะครับที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะลายมือเส้นชีวิตที่ดีนะครับ เพราะว่าจะไม่มีลักษณะนะครับที่เส้นตัดขวางนะครับในลายมือของเรานะครับ เส้นนี้ก็คือจะจะไม่ตัดขวางนะครับในลายมือนะครับสองก็คือลักษณะ เส้นนะครับจะไม่ขาดเส้นชีวิต ถ้าขาดนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ถ้าสมมุติว่าจุดเริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุดเนี่ยเจ็ดสิบใช่ไหมครับ ทีนี้ กลางเส้นนะครับในส่วนของเส้น ชีวิตนะครับ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะนะครับ เส้นชีวิตที่มีโอกาสนะครับที่จะประสบอุบัติเหตุนะครับ หรือถ้าเส้นไม่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเกาะ นะครับเป็นเกาะที่เส้นในส่วนของเส้นชีวิตเนี่ยเกาะจะเกี่ยวกับเรื่องของนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆนะครับ ทีนี้ นะครับมาดูลักษณะเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองเขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ เส้นสมองบางคนก็มีเส้นสมองที่สั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเส้นสมองสั้นนี่เกี่ยวกับอะไรนะครับ เส้นสมองสั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ปฏิภาณไหวพริบหรือความเฉลียวฉลาดนะครับ เน้นความเฉลียวฉลาดก็คือ ถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะครับ ตอนเล็กๆนะครับ ตอนเป็นเด็กนะครับ หรือเรียนอยู่เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยฉลาดหลักแหลมนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ย ลักษณะในส่วนของเส้น นะครับ สมองยาวนะครับ ยืนยาวลักษณะนี้ครับ ยาวยาวนะครับ ยาวมากนะครับ ก็จะแสดงว่าปฏิภาณไหวพริบหรือความเฉลียวฉลาดเนี่ย
งานด่วนเลยมึงไม่อ่านไลน์กูเลยนะมึงอ่ะ
เก่งนะครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่เรียกว่า
อื ม
ปลายเส้นนะครับ
ไอ้
ปลายเส้น
เบอร์ติดต่อใครนะนั่นน่ะ
ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นใต้นิ้วก้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นใจนะครับ หรือเส้นจิตใจ ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะปลายเส้นเนี่ยนะครับ ลักษณะเป็นลักษณะนะครับเป็น
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
ลักษณะที่เรียกว่า ตรีศูลนะครับ เนินพฤหัส ทีนี้ก็มาดู การพยากรณ์นะครับ หรือการทำนายนะครับหนึ่งเขาบอกว่า ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นบุคคลที่จะมีความรู้นะครับ หรือมีความรู้ความสามารถในเป็นของตัวเองครับ หรือมีศาสตร์เป็นของตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เก่งนะครับเฉลียวฉลาด สองก็คือจะเป็นลักษณะ ที่มีภาวะผู้นำสูงนะครับสามนะครับก็จะเป็นบุคคลที่มีความคิด นะครับริเริ่มสร้างสรรค์นะครับข้อที่สี่นะครับจะมีความ มั่นคงนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ ข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่าคู่ครองนะครับก็จะช่วยส่งเสริมนะครับสนับสนุนนะครับให้ เราเนี่ยนะครับมีแต่ความสุขความเจริญและก็ความร่ำรวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ที่เรียกว่า สัญลักษณ์นะครับ หรือเครื่องหมายนะครับตรีศูลนะครับที่เนินพฤหัสนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ